สวัสดีค่ะ สวัสดีสาวๆชาว flyingtiger Shop ทุกคนนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาพบกับทุกคนนะคะ เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าหลังจากที่ได้มีการโพสต์รูปลงไปเวลาที่แต่งหน้าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีสาวๆบางท่านให้กระแสการตอบรับกันมาว่า อยากให้สอนแต่งหน้า อยากจะทราบว่าการแต่งตาที่แต่งเนี่ยค่ะ แต่งยังไง มีเทคนิคอะไร แล้วก็ใช้สินค้าตัวไหนบ้างค่ะ วันนี้ค่ะก็เลยถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะมาแต่งหน้าให้ทุกคนชมนะคะ ยังไงก็ลองชมดูกันนะคะ ก็ที่แต่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็น my everyday look ค่ะ ก็คือจะเป็นลุคที่แต่งทุกวัน จากขั้นตอนแรกเลยนะคะ หลังจากที่ว่าเราลง เอ่อ พวกครีมบำรุงอะไรเงี้ยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นพื้นฐานของการแต่งหน้าเลยก็คือเราจะเริ่มกันด้วย Foundation นะคะ ตัวที่ใช้อยู่เนี่ยก็คือ นาเชียโกสี บาร์เซโลนาค่ะ แล้วก็ถ้าลงทั่วใบหน้าเราก็จะเน้นบางจุดนะคะที่มีรอยสิว เพื่อให้ปิดรอยสิว เพื่อปิดรอยสิวนะคะหลังจากลง Foundation นะคะ ที่เรารู้กันขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นลงแป้งนะคะ แป้งที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแป้งผสมรองพื้นของนาเช่นเดียวกันนะคะ สีที่ใช้จะเป็นสีปัญจาบนะคะ ก็ลงให้ทั่วเลยค่ะค่ะ หลังจากลงแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มแต่งหน้ากันเลย ก็พื้นที่แรกที่เราจะแต่งกันก็คือจะเป็นตานะคะ เราก็จะเริ่มด้วย Eye Primer ค่ะ ตัวที่ใช้อยู่ก็จะเป็นของ Too Faced นะคะ Too Faced Shadow Insurance Eye Primer เนี่ยค่ะ อย่างที่เรารู้กันก็คือจะช่วยให้สีของ Eye Shadow นะคะ อยู่ติดทนนานทั้งวันนะคะ แล้วก็ทาเสร็จแล้วที่เหลือก็จะทาตรงบริเวณหางตาตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราก็จะใช้ Eye Shadow ลงตรงหางตานิดนึงเหมือนกันนะคะ ทุกวันที่ใช้ค่ะก็จะเป็น พาเลตคู่ใจสุดเลิฟนะคะ Naked Palette ค่ะ สีแรกที่จะใช้นะคะก็คือสี Half Baked ค่ะ โดยที่จะใช้แปรงลักษณะแบนๆแบบนี้นะคะ แปรงตัวนี้ที่ใช้คือแปรงของ Sigma นะคะ อี ห้าสิบห้า นะคะ เราจะลงสีนี้ไปเพื่อเป็นเหมือนพื้นของ Eyeshadow ทั้งหมดนะคะ โดยการใช้ Packing นะคะ Motion ก็คือเพื่อที่จะกดให้สีเนี่ยมันติดทนนานค่ะ ก็แพ็คสีนี้ลงไปให้บนเปลือกตานะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเบลนเขากันอีกทีนึงนะคะ จากนั้นสีที่สอง สีที่บอกค่ะ คือสี Smoke นะคะ สีนี้ค่ะ ก็จะใช้กับแปรง Pencil Brush ค่ะ อันนี้ก็เป็นของ Sigma เช่นกันนะคะ Pencil Brush อี สามสิบ ค่ะ เราก็จะใช้สีน้ำตาลนะคะ ลงไปโดยการสร้าง V shape นะคะ วิธีการสร้าง V shape ง่ายๆก็คือเราจะดูที่หางตาของเรานะคะ เส้น เส้นตาล่างเนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็จะลาก ลากเส้นขึ้นไปนะคะ เหมือนต่อเส้นนะคะ แล้วก็ทำเป็นตัว V นะคะ ไปชนกับกระดูกคิ้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้ตัว V ขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็เพิ่มสีลงไปนะคะ โดยสีที่เราเพิ่มลงไปเนี่ยค่ะ เราก็จะไม่ต้อง ไม่ต้องเพิ่มเขามาจนถึงหัวตานะคะ แค่กึ่งกลางของตาก็พอนะคะ โดยทุกครั้งนะคะที่เราลงสีเราจะจิ้มแปรงครั้งแรกลงไปที่บริเวณหางตานะคะ แล้วก็ค่อยๆลากเขาเข้ามาค่ะค่ะ หลังจากที่เราได้ V shape ไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเบลนเขานะคะ โดยการใช้แปรง blending brush นะคะ คือแปรงที่มีหัวฟูๆ ลักษณะฟูๆ ยาวๆแบบนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น Sigma Blending Brush E เอ่อ เอฟ สี่สิบ นะคะ อ่ะ อี สี่สิบ ค่ะ อี สี่สิบ ค่ะ แล้วก็จะเบลนเขานะคะ เพื่อที่ให้เส้นตัว V เมื่อกี้ค่ะ ที่เราล่างค่ะ จางลงค่ะ สีมันก็จะฟุ้งกระจายเห็นไหมคะ ข้างนี้จะเป็นตัว V ชัดเจน ตัวนี้ก็จะเป็นเริ่มสีมันเริ่มกระจายออกมาแล้ว ค่ะ หลังจากที่เราเบลนแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมสีสุดท้ายกันนะคะ ก็คือสี Dark Horse หรือน้ำตาลเข้มนะคะ โดยการที่วิธีใช้เนี่ยคือจะเราจะใช้แปรง blending แบบตัวเดิมนะคะ จิ้มลงไปตรงๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย จิ้มลงไปตรงๆแบบนี้ค่ะ จิ้มจิ้มเขาลงไปเพื่อที่เราต้องการให้อายแชโดว์ของเราเนี่ยอยู่ตรงบริเวณปลายขนแปรงบริเวณตรงนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอ่อใช้เขานะคะลงตรงหางตาค่ะ โดยที่ใช้ก็คือจะใช้ลักษณะวนๆนะคะ แบบถูๆวนๆเขาลงไป แค่หางตานะคะ ก็มันก็จะดูแบบฟุ้งๆแล้วก็เข้มตรงหางตาของเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้ตาเราก็เสร็จแล้วนะคะ ตาบนก็จะเห็นได้ว่าเราจะมีสามสีอยู่บนตาของเรานะคะ ก็จะมีสีสีเข้มนะคะ ตรงนี้สีกลาง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีอ่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้แปรง Pencil Brush ตัวเดิมนะคะ โดยใช้สี Smoke สีเดิมค่ะ ก็ลากเขาลงมาข้างล่างนิดนึงเพื่อให้มันมีเหมือน continue ค่ะ อันนี้ก็ลากแค่ตรงเส้นขนตานะคะ โดยลากเขาเข้ามาแค่ครึ่งกึ่งตาของเรานะคะ ค่ะ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็จะใช้อายไลเนอร์แบบดินสอนะคะ ก็คือที่ใช้ก็จะเป็นของ Urban Decay ยี่สิบสี่ per เซเว่น Eyeliner สี Zero นะคะ หรือว่าสีดำนั่นเองค่ะ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นอายไลเนอร์ที่เป็นแบบเนื้อครีม เราก็จะเขียนเขาไปที่ตาบนนะคะ โดยที่จะให้เขาเนี่ยชิดเส้นขนตามากที่สุดค่ะ วิธีการช่วยก็คือเราจะใช้นิ้วนะคะ ดึงหลับตาแล้วก็ใช้นิ้วดึงตานิดนึงนะคะ ดึงเบาๆนะคะ นี่ค่ะ เราจะเขียนเขาที่ตาบนแล้วเราก็เขียนที่ตาล่างด้วยนะคะ โดยเราจะเขียนลงมาแค่ครึ่งตานะคะเราก็จะมาเขียนอายไลเนอร์แบบน้ำนะคะ คือตัวอายไลเนอร์ที่ใช้ก็จะเป็นเอ่ออายไลเนอร์แบบพู่กันนะคะของ อี ทู ดี นะคะ ชื่อว่า Oh My Eye Eyeliner วิธีการเขียนอายไลเนอร์นะคะ เราก็จะมองมองตรงนะคะ แล้วก็ดูว่าเส้นหางตาของเราข้างล่างเนี่ยมันแค่ไหนนะคะ เราก็ลากมันขึ้นไปเลยค่ะ เพื่อที่จะเป็นหางที่เราจะใช้นะคะ แบบนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเขียนอายไลเนอร์กันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้แปรงหัวตัดแบบนี้ค่ะ เจ้าตัวนี้นี่เป็นแปรงที่ซื้อมาจากเอ่อพารากอนนะคะ ตรงแผนกบิวตี้ แล้วก็จะจิ้มนะคะ อายแชโดว์ใน palette เดียวกันค่ะ สีดำนี้นะคะ คือจิ้มลงไปนะคะ แล้วก็ใช้เขากดลงไปค่ะ ที่ตาล่างเมื่อกี้ที่เราใช้อายไลเนอร์แบบดินสอวาดไว้ค่ะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เขาไหลย้อยตาเป็นแพนด้าในตอนระหว่างวันค่ะ ค่ะ ตาก็เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนอายแชโดว์นะคะ ก็สำหรับอายแชโดว์ก็เสร็จไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่ากันค่ะ ที่ดัดขนตาที่ใช้ก็จะเป็นของชูนะคะ ชูเรมูระนะคะ ก็เราก็จะดัดค่อยๆดัดนะคะ เริ่มจากข้างหน้าข้างในนะคะ ตรงกลางแล้วก็ตรงปลายนะคะ ตอนดัดขนตาเนี่ยให้ระวังกันนิดนึงว่าขนตาเนี่ย เอ่อ ที่ดัดขนตามันจะหนีบหนังตาหรือเปล่านะคะ ค่ะ หลังจากดัดขนตาแล้วนะคะ เราก็จะปัดมาสคาร่ากันค่ะ มาสคาร่าที่ใช้นะคะ ปกติทุกวันก็คือจะใช้สองตัวรวมกันนะคะ ก็จะเป็นตัว Maybelline Volume Express กับ Majolica Majorca ค่ะ เราก็จะเริ่มปัดกันที่โดยการใช้ตัว Maybelline เนี่ยลงไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัว Maybelline เนี่ยจะช่วยให้ขนตาเนี่ยเรียงเป็นเส้นนะคะค่ะ พอลงตัว Maybelline เสร็จแล้วเราก็จะมาปัดอีกรอบหนึ่งนะคะ ด้วย Majolica Majorca นะคะ ตัวนี้ชื่อ Lash Extender Flame Plus ค่ะ ตัวนี้หาซื้อได้ที่วัตสันนะคะ อันนี้ลักษณะของแปรงจะแตกต่างกันก็คือจะเป็น เป็นแบบหวีนะคะ ตัวนี้ที่ใช้ตัวนี้เป็นตัวที่สองเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะช่วยให้ขนตาเรายาวขึ้นนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราปัดมาสคาร่ากันแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการทั้งหมดของการแต่งตาค่ะ หลังจากแต่งตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่แก้มค่ะ ที่ปัดแก้มที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นที่ปัดแก้มของนาค่ะ ชื่อว่าสีนาออกัสซึมค่ะ โดยใช้กับแปรงใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ แปรงที่ใช้นะคะก็จะเป็นซิกมาเช่นเดิมนะคะ เอฟ สามสิบ ค่ะ ออกไปนะคะ อันนี้ใครต้องการเข้มมากเข้มน้อยก็เลือกกันตามอัธยาศัยเลยนะคะ หลังจากที่ปัดแก้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาทาปากกันค่ะ โดยสีที่ใช้ทุกวันก็จะเป็น lip liner นะคะของ Number Seven นะคะ สีโน้ตค่ะ ใช้ทุกวันเนี่ยค่ะ ก็จะใช้เจ้า lip liner เนี่ย คือระบายไปทั้งปากเลย แล้วก็ระบายไปให้ทั่วเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นค่ะ ก็จะลงด้วยลิปกลอสของ Smart Board นะคะ สีพิกเซลค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดที่ เอ่อ ทำทุกครั้งเป็นประจำเลย ก็คือการใช้แป้งค่ะ แป้งตัวที่เราลงไปในตอนแรกนะคะ กับแปรงใหญ่ๆอันเดิมนะคะ โดยใช้แป้งจุ่มลงไปที่แป้งค่ะ แล้วก็ใช้แป้งเนี่ยปัดลงไปบนใบหน้าเพื่อที่เก็บรายละเอียดต่างๆ ค่ะ และนี่ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ My Everyday Look นะคะ ที่แต่งกันเป็นประจำทุกวันที่ลงให้ดูกันบ่อยๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ แล้วก็ลองไปแต่งตามดูนะคะ ขอบคุณค่ะ